สวัสดีครับ พ้อกันคือเก่าครับ กับคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ด กับคนผู้น้อยเกือบ 100 โลคือเก่าครับพี่น้อง หลังจากที่ผมได้เฮ็ดลอบดักปลานะครับ ลองเบิ่งนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์เฮา <laughs> ขึ้นรถเรียบร้อยคู่ใจ ขึ้นรถคู่ใจเรียบร้อยครับผม นี่เหยื่อครับผม นี่ครับ เหยื่อไส้ไก่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปใส่เบิ่งพี่น้องว่ามันสิถืกบ่ถืกเนาะ มื้อนี้ผมเอาเหยื่อไส้ไก่ไปดัก เตรียมตัวมัดเรียบร้อย จ่อใส่รถแล้ว ไปลุยกันเลยพี่น้องเอ้ย ไปครับ ติดตามกันไกลครับผม ไปพี่น้อง ไปติดตามกันเลยครับผม มาครับพี่น้อง เฮามาฮอดหม่องใส่แล้วพี่น้อง นี่ครับ เหยื่อไส้ไก่ครับผม ไส้ไก่ครับ เฮาสิมามัดเหยื่อเลยครับผม เหยื่อไส้ไก่ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยพี่น้อง เฮาสิมามัดเหยื่อก่อนครับ อันแรกเฮาต้องมัดเหยื่อก่อนครับผม มัดเหยื่อก่อนเด้อพี่น้อง นี่ครับ ไส้ไก่พี่น้อง เฮาสิมัดเลยครับ แล้วก็มัดติดกับรอบเฮาเลย นี่ครับ มัดใส่กับรอบเฮา ห้อยไว้เลย ห้อยไว้ประมาณนี้แหละ ฉุนเป็นไห้กิน เหม็นคัก <laughs> ไส้ไก่ซื้อนำท้องตลาดพี่น้อง นะครับ อันนี้เฮาก็สิมามัดรอบเฮาไว้ มัดรอบที่เฮาเฮ็ดไว้นะครับ ผมสิลงมาใส่ในนี่เลยพี่น้อง นะครับ ผมสิลงไปใส่ในเหอะนี่เลย นี่แหละพี่น้อง ใส่ไว้ในนี่เลย ใต้ไม้นี่เลยพี่น้อง มัดไว้ใต้ไม้นี่เลย ไม้ใต้ ลงไปเลยพี่น้อง แขนไว้ผมไปเลยครับ ไปใต้นี้เลยพี่น้อง นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปติดตามตอนยามนำกันเนาะครับพี่น้อง ว่าสิถืกบ่ถืก หลังจากที่เราใส่ไว้แล้ว ผมใส่ไว้ใต้ไม้นี่เลยครับผม นะครับ นี่แหละ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันตอนเช้าครับผม หลังจากที่เราใส่ลอบไว้เนาะครับ ใส่ลอบดักปลาไว้มื้อเช้านี่ครับผม มื้อเช้าเอ้ย มื้อวานนี่ครับผม มื้อวานยามมื้อแลงเนาะ ผมไปใส่ไว้ประมาณ 4 โมงแลงนะครับ ช่วง 4 โมงแลงครับผม แต่ว่าตอนนี้มันสิเที่ยงแล้วเด้อพี่น้อง พอดียากงานอยู่ก็เลยบ่ได้ออกไปยาม เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันครับ ไปยามนำกันว่ามันสิถืกบ่ถืก เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับผม หากินหายากไปเนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อก็ใส่หว่านแห ใส่ปลา ใส่ปลาซิว ใส่กุ้ง ใส่หอย งมหอยงมเหยไปเลยพี่น้อง หากินหายาก ผมก็สิเก็บบรรยากาศแบบบ้านๆของเฮาไปฝากทางช่องคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดเนาะครับ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับ ไปติดตามกันเลยครับว่าสิได้บ่ได้ครับผม มาครับพี่น้อง หลังจากเฮามาฮอดหม่องแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้อยู่ใต้พุ่มไม้นี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาลงไปยามกันครับ ว่ามันสิถืกบ่ถืกเนาะพี่น้อง มาลุ้นนำกันครับผม อู้ แต่ว่าใส่ปากท่อนี่ ใครอยู่ว่าบ่ได้ใส่ปากท่อนี่ ปลาซ้ออยู่เด้อพี่น้อง ปากท่อ แต่ผมว่ามันต้องมาพุ่มไม้นี่แหละ เดี๋ยวเฮาลงไปเบิ่งกันพี่น้อง หลังจากที่เฮาใส่ไว้เมื่อวานนี่เนาะ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวลงไปเบิ่งกัน ติดตามเลยพี่น้อง มาลุ้นนำกันพี่น้อง ว่าสิถืกบ่ถืก นำกันเลย ใต้ไม้นี่ครับ แก้เชือกก่อนพี่น้อง ต้องได้ใส่เชือกมัดไว้ด้วยครับ มาลุ้นนำกันครับผม มาลุ้นนำกันพี่น้อง มาลุ้นนำกัน โอ้ <laughs> โห ดุกอะ นี่ปลาดุกครับพี่น้อง ปลาดุกสอง ปลาค่อตัวหนึ่ง สุดยอด เฮ้ย ปลาดุกสองหรือสามวะ ค่อหนึ่ง ดุกสอง ดุกสอง น้ำเลิกเด้ บ่เลิกเด้น้ำ โอ้ น้ำเลิก เนี่ยมันน่ะ ไส้ไก่นี่มันปลาดุกมันเข้าดีเด้พี่น้อง ปลาดุกอะ ครับ ไส้ไก่นี่ปลาดุกมันเข้าดีปะ แต่ว่าปลาค่อก็ตัวใหญ่อยู่เด้ นี่อะพี่น้อง สุดยอดปะ นี่ครับพี่น้อง <laughs> สุดยอดเลยครับนี่ ให้พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับรายได้เฮา เห็นบ่ครับเนี่ย ผมเอาเหยื่อไส้ไก่ แต่ว่าเอาเหยื่ออื่นก็สิเข้าคือกันเด้พี่น้อง นี่พี่น้อง ปลาดุก ปลาดุกกับปลาค่อครับ ได้สามตัว ดุกปลาค่อ โอ้ ตัวงามอยู่ปลาค่อครับ ปลาค่อตัวงามอยู่พี่น้อง ดุกกับปลาค่อครับผม <laughs> นี่แหละพี่น้อง ได้คือเก่า แล้วแลงแล้วงานคือเก่า ของเฮานี่ นี่ครับพี่น้อง ปลาค่อตัวหนึ่ง ปลาดุก ปลาดุกสอง ปลาดุกสองตัวครับ ปลาค่อตัวหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ของเฮานี่ครับผม สุดยอดเลยครับผม จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันคือเก่าเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวอีกคลิปหน้าเฮาสิไปเฮ็ดหยังก็ติดตามกันครับผม ว่าเฮาสิไปเฮ็ดหยัง ไปเฮ็ดแบบใดเนาะครับเนาะ โอกาสหน้าเดี๋ยวพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ